สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผมกับ Special Content Inside the Backrooms กันอีกแล้วครับ จากเลเวลทั้งหมดของ The Backrooms ที่เราเคยรีวิวที่เราเคยพูดถึงกันเนี่ย มันก็มีพื้นที่ที่แปลกๆมากมาย แล้วก็มีข้อมูลที่ไม่ซ้ำกันเลยครับ และ Inside the Backrooms ในวันนี้เนี่ยมันก็เป็นเลเวลที่น้องๆขอกันเข้ามาครับ ซึ่งเลเวลนี้เนี่ยพอนิกได้ลองเข้าไปอ่านข้อมูลของมันน่ะปรากฏว่านิกชอบไอเดียของมันมากๆเลยฮะพออ่านแล้วเนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับว่าเราเนี่ยหลุดเข้าไปในโลกของการ์ตูนที่มันแบบมีปราสาทที่ลึกลับ และในปราสาทเนี่ยก็เต็มไปด้วยความมืดมนที่รอให้เราไปพิสูจน์ครับ หลายคนก็คงพอจะรู้จักหน้าปกกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเลเวล เจ็ดสิบสาม The Red Land ซึ่งเลเวลนี้เนี่ยนิกขอการันตีความยากในการเอาตัวรอดครับ เพราะว่าเลเวลนี้โหดมาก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 ฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจ ปราสาท อสุรกาย รับรองว่าเลเวลนี้เหมาะกับคุณอย่างแน่นอนครับ ยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ และถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็เข้าไปทำความรู้จักกับเลเวล เจ็ดสิบสาม The Red Lands กันได้เลยครับ เลเวล เจ็ดสิบสาม The Red Lands The Home of Kolan and His Children Survival Difficulty Class ไฟว์ Unsafe Unsecure Entity Infestation Level เจ็ดสิบสาม เป็นระดับที่ เจ็ดสิบสี่ ใน The Backrooms เป็นที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งในชื่อของ The Red Lands สาเหตุของชื่อนี้มาจากคราบสีแดงที่เปรอะเปื้อนอยู่ทั่วทุกพื้นที่ในเลเวล ซึ่งมันน่ากลัวมากๆ สถานที่เพียงหนึ่งเดียวที่นี่ที่ถูกกำหนดให้เป็นเลเวล เจ็ดสิบสาม ผู้ที่ no clip เข้ามาที่นี่ จะเข้ามาพบกับเกาะลึกลับขนาดกลางที่มีมหาสมุทรที่ใหญ่ และก็ยังไม่ได้รับการสำรวจโอบล้อมเกาะนี้เอาไว้ มันจึงเป็นอันตรายอย่างยิ่งครับที่จะเสี่ยงชีวิตลงไปในมหาสมุทร เพราะมีความเชื่อว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักซุกซ่อนอยู่ในน้ำครับ เลเวล เจ็ดสิบสาม นั้นเป็นเลเวลที่ขึ้นชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่ยากมากๆในการที่จะเอาชีวิตรอด เพราะว่ารอบตัวของคุณนั้นจะเต็มไปด้วยอันตรายแล้วก็หายนะครับ จำนวน Entity ที่นี่เนี่ยก็หนาแน่นมากๆ ถึงกับ หนึ่งต่อ สามสิบห้า ตารางฟุต ซึ่งพวกมันจะคอยขัดขวางคุณเพื่อไม่ให้คุณมุ่งหน้าไปสู่ The Silver Castle ซึ่งตั้งอยู่ที่จุดสูงสุดของเกาะนี้ Entity ที่คุณสามารถพบเจอได้ทั่วทั้งเกาะนี้ได้แก่ Windows Smiler Deathmoth ทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย Clumps Dwellers Hounds Skin Stealer Dead Rat แล้วก็ Camo Crawlers เรียกได้ว่ามากันแทบทั้งหมู่บ้านเลยครับ และพวกมันเนี่ยก็ไม่ได้โจมตีแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เพราะว่าพวกมันสามารถรวมกลุ่มกัน แล้วก็ไล่ล่ามนุษย์จนกระทั่งถึงแก่ความตาย ว่ากันว่ามีเพียงแค่วิธีเดียวเท่านั้นที่คุณจะสามารถเอาชีวิตรอดอยู่บนเกาะนรกสีแดงแห่งนี้ได้ นั่นก็คือการซ่อนตัวอยู่ใน Silver Castle แล้วก็อยู่ภายใต้การคุ้มครองของโครันครับ เมื่อคุณ noclip มาที่นี่เนี่ยไม่ว่าคุณจะปรากฏอยู่ตำแหน่งใดของเกาะ คุณก็จะมองเห็น Silver Castle เสมอครับ และสิ่งเดียวที่คุณจะต้องรีบทำนั่นก็คือการวิ่งมุ่งหน้าไปสู่ Silver Castle ให้เร็วที่สุดก่อนที่จะโดน Entity มาขย่ำครับ บนเกาะแห่งนี้นั้นจะไม่มีวัฏจักรกลางวันแล้วก็กลางคืน ซึ่งหมายความว่าตลอดเวลาที่นี่นั้นจะอยู่ภายใต้ความมืดที่มีแสงสว่างจากแสงจันทร์ เป็นพระจันทร์เต็มดวงที่ส่องอยู่ในตำแหน่งเดิมตลอดเวลาครับ ในบางครั้งที่ก้อนเมฆนั้นบดบังแสงจันทร์ก็ทำให้ทั่วทั้งเลเวลนั้นอยู่ภายใต้ความมืดที่มองไม่เห็น ซึ่งมันก็มีคำแนะนำว่าไม่ว่าจะมืดแค่ไหนก็ตาม อย่าใช้แสงไฟจากไฟฉายหรือว่าไฟตะเกียง เพราะว่าคุณไม่ควรจะเห็นอะไรก็ตาม จนกว่าคุณจะถึงประตูทางเข้าของ Silver Castle ครับ Silver Castle เป็นเพียงสิ่งก่อสร้างเดียวที่รู้จักในเลเวล เจ็ดสิบสาม มันเป็นอาคารสไตล์โกธิกโบราณที่กว้างขวาง ล้อมรอบด้วยกำแพงหินสูงที่มีทางเข้าเพียงทางเดียว ซึ่งมันก็จะเป็นทางเดินหินที่นำไปสู่ตัวปราสาทครับ ปราสาทแห่งนี้เนี่ยแข็งแกร่งมาก แล้วก็มีความสามารถในการต้านทานการโจมตีใด ๆ ก็ตามที่มาจากด้านนอก โดยเฉพาะพวก Dwellers ที่พยายามที่จะเข้ามาในตัวปราสาทครับ และปราสาทนี้ก็ยังมีสัญญาณ Wi-Fi อ่อนๆ ซึ่งนั่นทำให้คนที่อยู่ภายในนั้นสามารถสื่อสารแล้วก็สามารถส่งบันทึกการสำรวจของปราสาทนี้เนี่ยกลับมายังที่ เอ็ม อี จี ได้ ภายใน Silver Castle นั้นก็ดูหรูหราครับ มีห้องโถงใหญ่ ห้องรับประทานอาหาร มีห้องนอนสำหรับแขก แล้วก็ห้องนอนขนาดใหญ่ของโครัน ซึ่งมันก็ตั้งอยู่ที่ชั้น สาม ของปราสาทนี้ครับ ทางเดินที่นำไปสู่ระเบียงด้านนอกของปราสาทนี้เนี่ยถูกปิด อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวว่า Entity ข้างนอกเนี่ยจะสามารถเข้ามาในตัวปราสาทได้ มีเตาผิงขนาดใหญ่ในห้องอาหารครับ ซึ่งมันก็ใช้เชื้อเพลิงจากเนื้อสัตว์ อย่างเช่นพวกฮาว โต๊ะอาหารเป็นไม้มะฮอกกานีสุดหรูครับ เรียกได้ว่าข้าวของเครื่องใช้ภายในตัวปราสาทนี้เนี่ยดูหรูหราแล้วก็มีคุณค่ามากๆครับ หน้าต่างทุกบานของปราสาทนี้เนี่ยจะถูกปิดด้วยม่านกำมะหยี่สีแดง แล้วก็ที่ด้านหลังเนี่ยก็จะต้องถูกปิดทับด้วยแผ่นไม้อย่างถาวร ซึ่งโครันบอกว่าเป็นการป้องกัน Entity ที่ชื่อว่า Window เพราะฉะนั้นเนี่ยมีข้อห้ามว่าไม่ควรมองออกไปที่ด้านนอกครับ และสาเหตุที่นิกบอกว่าเลเวล เจ็ดสิบสาม นั้นถูกควบคุมโดย Entity นั่นเป็นเพราะว่าสถานที่แห่งนี้นั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของ Entity พิเศษที่มีเฉพาะที่นี่ที่เดียว นิกกำลังหมายถึงโครัน Entity เพศชายที่อาศัยอยู่ใน Silver Castle ถึงแม้ว่าเขาจะขึ้นชื่อว่าเป็น Entity เนี่ย แต่ว่าเขาจะโหดร้ายกับ Entity อื่นที่อยู่ด้านนอก แต่จะปกป้องคุ้มครองคนที่สามารถหลุดเข้ามาถึงตัวปราสาทได้ ซึ่งคนที่รอดชีวิตเข้ามาเนี่ยก็จะต้องถูกเรียกว่าเป็นลูกของโครันนั่นเองครับ โครันนั้นแข็งแกร่งที่สุดในเลเวลแล้วก็ในปราสาทนี้ ชายวัยกลางคนที่มีรูปร่างกำยำล่ำสัน มีส่วนสูงถึง เจ็ดฟุต เก้า นิ้ว เส้นผมเนี่ยมีสีดำแล้วก็มีเขางอกออกมาจากศีรษะ มีโซ่ขนาดใหญ่ที่เชื่อมระหว่างหัวไหล่แล้วก็มือซึ่งทำหน้าที่แทนแขน มีหัวใจสามดวงครับ ซึ่งมันช่วยในการฟื้นฟูร่างกายของเขาเมื่อได้รับการบาดเจ็บได้เป็นอย่างดี แต่ว่าดวงตาทั้งสองข้างของเขานั้นบอดสนิทครับสาเหตุนั้นเกิดมาจากการต่อสู้กับ Entity ที่มีชื่อว่า Great House ถึงแม้ว่าเขาจะมีรูปลักษณ์ที่ดูน่ากลัวครับ แต่ว่าเขาก็มีความประสงค์ที่ต้องการจะขจัดสิ่งชั่วร้ายต่างๆ แล้วก็หาทางออกจากพื้นที่แห่งนี้เช่นกัน สำหรับกลุ่มคนที่อยู่อาศัยที่นี่นั้น ในที่นี้มีกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าลูกของโครัน ซึ่งพวกเขาก็คือกลุ่มคนที่สามารถมีชีวิตรอดมาถึง Silver Castle ได้ณตอนนี้นั้นมีจำนวนทั้งหมด สามสิบเจ็ด คนครับ มาที่การเข้าออกกันบ้างครับ การเข้าสู่พื้นที่นี้เนี่ยหลายคนก็มาจากหลายวิธีที่แตกต่างกัน บางคนเนี่ยมาที่นี่จากเลเวล เก้าจุดหนึ่ง บางคนก็จากเลเวล สิบสี่ และบางคนก็จากเลเวล หก แต่เป็นที่น่าเสียดายครับ เนื่องจากว่าทางออกนั้นยังไม่ถูกค้นพบ และแน่นอนว่าถ้าหากหาทางออกได้ คนที่อยู่ภายในรวมถึงโครันก็จะออกมาจากที่นี่ครับ เป็นไงครับทุกคน ปราสาท Silver Castle หรือว่าปราสาทของโครันในเลเวล 73 นั้น เนื้อเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยครับ ซึ่งพอนิกเนี่ยเข้าไปดูเนื้อเรื่องภายในเนี่ย มันมีรายละเอียดที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจน่าค้นหามากๆเลยครับ ถ้าหากว่าชอบหรือว่าสนใจเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่ามีคนที่สนใจอยากรู้เรื่องราวนี้เยอะๆจริงๆเนี่ยนิกอาจจะทำเป็นอีก อี พี หนึ่งแยกออกมา ในชื่อ อี พี ที่เกี่ยวกับโครันก็ได้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะทำให้น้องๆแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ยสนุกแล้วก็ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนิกคงต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วก็พบกับคอนเทนต์ที่ลึกลับสยองขวัญแล้วก็น่าสนใจแบบนี้ได้ใหม่ในวิดีโอถัดไปครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ